เปิดตัวมาด้วย ทุนไม่ถึงร้อย <laughs> ทุกคนคงรู้นะว่า เราไม่ค่อยแตกเลยช่วงนี้ ไม่รู้ทำไม ใครมีสูตรดีๆอย่าลืมมาบอกเราด้วย วันนี้ วัดจีนคือความหวังของฉัน หวังว่า วัดจีนแห่งนี้จะ จะ ใจดีกับเราหน่อยนึง <coughs> อีเตือนฉันบ้างหรือเปล่า หมุนเลยป่ะ หมุนเลยป่ะ ไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ ไม่ต้องหมุนลงมันรออะไรแล้ว ไปก็เลย อ๋อ เฮ้ย วัดจีนนี่ อืม เบ็ดเขาต่ำสุดที่สี่บาท จะเล่นได้กี่รอบ ไป เอาทุนคืนสักหน่อยเนาะ เอาทุนคืนบ้าเลย ลงไปเรื่อยๆ มันก็มาเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่แบบ เบ็ดมันสูงมาก สี่บาท พอมันได้มันได้แบบ บาทสองบาทอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องพิจารณาเด้อ ร้องไห้ เหลือสี่สิบบาทแล้ว <gasps> นางก็ได้เรื่อยๆเนาะ ไม่ได้ไม่ได้แบบ แตกบลัมเบลเลอร์เบลเลอร์เบลล่า โบนัสยังไม่เข้าจ้า ฮ่า อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น นึกว่า free spin ต้องต้องมีทุนในระดับหนึ่งอยู่นะที่จะเล่นเกมนี้กับวัดจีนนี้ได้ เพราะ bet มัน สี่บาท มันไม่ได้เรื่อยๆเหมือนเกมก่อนหน้านั้นที่เราเล่นแบบ ทีละบาทสองบาทเนาะทุกคน อืม ก็ได้ประมาณนี้นะ โบนัสยังไม่เข้า หันมาอีกทีเหลือยี่สิบบาทแล้ว เข้าหน่อย แปดบาท อีกตังค์ ไม่ได้เลยอ่ะ อีกนิดนึง เล่นไม่ได้แล้วทุนเบอร์ ฟ้าไม่เป็นใจเวอร์ ต้องขออภัยทุกท่านที่ทำให้ผิดหวัง วัดจีน ไม่ได้ใจดีกับฉันเลย หมดไปแล้ว <laughs> ครั้งหน้า เราจะกลับมาเจอกันใหม่ ขอไปหาทุน มาต่อกันนะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว